ว่าแต่ก่อนมันก็อย่างนี้แหละ นี่ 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 นี่จึ๊บเกาะเกาะนี่สะท้อนครับผม สะท้อน นี่สะท้อนใส่แล้วผม นี่ นี่เจ็บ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 นี่เรียบร้อยครับผมไปอีกหนึ่งตัวเอสเตสนะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะฮะ เรามาเล่นกังฟูแพนด้ากันนะฮะ ก็มาเล่นโปนะครับผม เออเล่นเล่นไคเออมันชื่อ AKAI ใช่ไหมเออ ซึ่งไอตัวเนี้ยนะฮะผมก็มันเล่นได้ทั้งป่าแล้วก็เล่นได้ทั้งลมด้วยนะฮะ อันนี้ก็มาใส่ skin <laughs> อะไรวะโปกังฟูแพนด้านะครับผม มาลองเล่นมาลองเล่นช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮะผมพลังแห่งก๋วยเตี๋ยวครับผม พลังก๋วยเตี๋ยว พลังก๋วยเตี๋ยวมา เราเล่นเป็นตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผมเป็น roam นะ เราให้อัลฟานี่เป็นป่าไปเลย เราไม่เล่นป่าหรอกนี่ นี่โคตรแรงดูดิโคตรแรง <laughs> เอายิงไปยิงไปยิงไปได้ไหมไม่ได้อ่ะช่างมัน จริงๆก็น่าเสียดายนะน่าเสียดายอยู่ ถ้ามันได้ก็ดี เดินผ่านระยะไปละ ช่วงต้นเกมก็แบบนี้ครับผม อุ้ยมาแล้วครับเอสเตสครับผมไปตรงข้ามมีเอสเตสนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงทำ slow ไหมไม่เปิดไม่กลางวง skill สองมาแล้วครับผม skill หนึ่งพุ่งเข้าไปปึ๊บแล้วก็ skill สองปึ๊บนี่อีกทีหนึ่งครับผม skill สองนี่จะเกิดเอ่อจะเป็นการใช้ใช้ตูดนะฮะใช้ตูด กระโดดลงมาทับนะครับผม ก็จะทำความเสียหายนะ ถ้ามันมี stack รูปแพนด้าขึ้นหัวแปลว่า ตีครั้งต่อไปนี้เจ็บแน่นอนครับ อารมณ์เหมือน true damage เลยนะ แต่มันเป็นโบนัสใช่ไหมโบนัส damage ประมาณนี้นะ damage ของโปนะครับครับ <laughs> พี่ใช่ damage ของ AKAI นะครับผมตัวนี้ก็คือยิ่งเลือดเยอะ damage ยิ่งแรงนะครับผม
The only thing that matters is what you choose to be now.
ทำไมวะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอืม ว่าแต่ก่อนมันก็อย่างนี้แหละ นี่ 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 โอ้โห เอาไปเลยครับผม <laughs> เน้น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 
Tell those musicians to
เจอตูดทับทีเดียวนะตูดทับตบทีเดียวหืมแตกเลย ดูดิปั๊บปั๊บปั๊บหน้าที่ของ roam ครับผมเดินเช็ค vision เดินเช็ค map นะครับผม เช็คไปเจอศัตรูก็กวนนะครับผมกวนแล้วก็ช่วยกัน ดูเนี่ย object นะครับผม เก็บ object ก็ได้นะ ถ้ามี damage แบบตัวตัวแพนด้ามี damage อยู่แล้วอ่ะ เออ ก็ช่วยเก็บได้ โอเค เราได้ ชิ้นส่วนเกาะไฟมาแล้ว โอ้ยเกือบแล้วเนี่ย
Ooh, gotta lay off that panda
เป็นชิ้นส่วนก่อไฟนะแบบเป็นเป็นลูกไฟ มันทำให้มีไฟอ้อมตัวเราทำ damage ตัวเอ่อพวกศัตรูที่อยู่อ้อมตัวได้ เดินถูไถอ่ะ นี่ อะไรอะไรอะไร นี่โดนไปครับผม อะไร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 โอ้ยไม่ได้ว่ะ ได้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  <laughs> ลืมลืม ได้นี่ว่ะได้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  เดี๋ยวผมโดดเข้าไปแล้วผมผม skill สองปุ๊บหมุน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 ออกมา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 อุ้ยตายแล้วหมด skill หมด skill หมด โอเค skill หมดแล้วนะ โอเคครับลุยต่อครับผมเอาไป เออทรงแบบเนี้ยหมุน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  ต้องเทคนิคการเล่นตัวแพนด้านะครับผมง่ายๆเลยนะทุกคนนะ
This thing going.
ก็เพียงแต่ว่าเราโดดเข้าไปหาศัตรูได้เรากด ulti ได้นะครับผม มันจะมี skill ไออันนี้ sprint ใช่ไหมวิ่งเร็วไม่เอา sprint วิ่งเร็วก็ได้หรือจะเอาเป็นหินก็ได้ แต่วิ่งเร็วมันไปถึงทันไงมันไปช่วยเติมไฟได้ทันนะครับผม แล้วก็ ulti นะครับผม ulti พยายามหมุนศัตรูผลักถ้าไม่เข้าป้อมก็ ก็ผลักให้มันชนกำแพงมันจะติดแงกเลยครับผมทำอะไรไม่ได้ติดแงกเลย อันนี้ชูมันโดดหนีไปละทำอะไรไม่ได้ครับผม ได้เจอพลังแห่งมังกรนะ นักรบมังกรไงนี่ หมุน หมุนก็ผลักไปเรื่อยครับผม ไล่ไปไล่ไป นี่อยู่นั่นละอยู่นั่นละอู้มัน flicker หนีเลยครับผม เฮ้ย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  เวนเจอร์มาเกมเจมามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เคลียร์เลนเคลียร์เลน
All right,
อ่าเข้าไปครับผมจะเข้าไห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 มมานี่เลยนี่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 โดนโดนหน่อยเข้าไปดิเข้าไปดิรับ damage แทนเนี่ยรับ damage ป้อมแล้วเนี่ย รับ damage ป้อมแล้วเอ้ยเอ้ยเอามันดิเอามันดิเพื่อนเอามันเอามันดิเออนั่นแหละครับ <laughs> เอาจนได้ครับผมอย่างนี้ จะรู้สึกหงุดหงิดหงุดเงี้ยวนิดหนึ่ง อ่าสำหรับตัวอะไรว่าชูเนาะโอ้โห อ่าเราไปครับผมเอาเกาะต่อเลยนะฮะเดี๋ยวเป็นตัดเลือดดีกว่านะครับผมเกาะตัดเลือดนะครับผมไอ้โล่ตัดเลือดนะครับผม ทำให้ศัตรูตีช้าด้วยนะครับ แล้วเราก็วิ่งเร็ว
We're here to bring them to justice.
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เอ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรครับผมอะไรครับผมลิเลียลิเลียหมุนหมุนรอหมุนรอเลยนี่นี่มีใครไหมมีมีคนเดียว
Gather at the turtle!
ไปไป
Understood.
เฮ้ยไม่เอาเต่านะเพื่อน เต่านะเพื่อน ไม่มีใครไม่มีใครสนใจเต่าเลยเหรอ นี่อ๋อโอเคเอาเต่าเอาเต่าเปิดเต่าแล้วเนี่ย
Start playing some action music.
มาเลยครับผมมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วครับผม ตรงนู้นทำไมนูเนียกันจังเลยอะ เฮ้ยเล่นเพื่อนเราอะโอ้โหมึงลุมสามเลยเหรอ ลุมสามเลยเลยเรียบร้อย โดนปืนสเตนยิงเข้าเจ็บๆดื้อๆถอยก่อนนะครับผม กิ้วหนึ่งนี่เวลาเราพุ่งเนี่ยมันจะมีโล่นะสังเกตนะครับผมมีโล่ด้วย ก็จะดีตรงนี้นะครับผมทำให้มันอึดขึ้นคล่องตัวในการรอดแบบอะไรรอดตัวตัวรอดเอาตัวรอดได้เฮ้ยอะไรพูดแบบนี้ เออเอาตัวรอดได้นะครับผม รอดตัวมาสั้น โอเคเอาลุยต่อครับผมไปข้างบนเลยนะไปข้างบนปึ๊บปึ๊บ เดินตามป่าไปเลยครับโอ้โหเอเตเห็นเราแล้วครับผมเอเตเห็นเราเดินดักครับเดินดัก ฮัลโหล welcome welcome ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย ใครที่ถือไม้เท้านี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออหมุนหนีหมุนหนีหมุนนั้น โจโจหมดแล้วหนีสิครับผมหนีสิครับผมนี่หนูใส่ครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าป้อมไปสิโอ้ชิ้นส่วนตัดเลือดมาแล้ว พลังแห่งนักรบมังกรมาแล้วไงแล้วมาเลย หายตัวแล้วเข้าไปแล้ว ใจเอ้ยไม่เข้าก็ได้ไม่เป็นไรไม่เข้าก็ได้เอาเอาเฮ้ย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  ลิ้นเอ้ยเอ้ยโอ้ยจะเออจะเออ เดี๋ยวก่อนเนี่ยนี่ ทำอะไรไม่ได้อะมันติด damage ทำ stun ทำอะไรไม่ได้ damage ไม่ได้แรงไง ก่อนนะ อืมเก่งมากทำได้ดี ตูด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  พุ่งเข้าไปมีใครไม่เอ่ยไม่มีไม่มีครับไม่มีเป็นไร มาแล้วครับโลตัดเตอร์ของเราต่อไปเราจะออกเป็นอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นนี่กึ๊บเกาะเกาะนี่สะท้อนครับผมสะท้อนนี่สะท้อนใส่แล้วผมนี่นี่เจ็บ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 นี่เรียบร้อยครับผมไปอีกหนึ่งตัวเอสเตสนะครับผม เด้งเลือดก่อนนะกดฟื้นฟูก่อนนะครับผม ไป ได้เลย อือหืออือหือชูชูเอาเรื่องชูเอาเรื่อง ชูเอาเรื่องโอ้โห ชูนี่มัน ช่างเออเต้าไปเลยเลย ครับกว่าครับดีกว่า มันชูมันอ้อมจะเอาว่ะ ถอยถอยเพื่อนถอย <coughs> ไปก่อนนะ <coughs> โอเค save lane ไว้ก่อนนะ save save เฉยๆนะกันได้กันกันไม่ได้ก็ถอย มาแล้วฮะ มาแล้วฮะมาแล้วครับผม โอ้โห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  เจอลูกข่างมหาภัย
I'm totally at one with my panda parts.
มันเริ่มแล้วทุกคนเริ่มตีหลอดแล้วเนี่ย ทีมเขาออกไฟตรงนี้เยอะมากเลยนะ เข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปแล้วเออมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อน โอ้โหยังไงนี่ยังไงนี่ ชูมายังไงนี่อ้าโดนเตะ ไม่โดนตีต่อเลยเหรอ ยุบนี่พุ่งมาทางนี้ครับผมยังไงนี่ <laughs> รอดได้ยังไงนี่ ไปไม่เป็นไรครับผมมา โอ้เหลือตัวเดียวแล้วอืมประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับผมยังเหลือมอดครบหนึ่งตัวนะ อะไรกันเนี่ย เอาครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกียร์เกียร์ไม่ไหวเออ slow จัดเลยมึงเนี่ย slow จัดเลยหมุนติ้ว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 ไปแล้ว มันเริ่มตีหลอดแล้วเพื่อน มันเริ่มตีหลอดแล้วไปไหนหมด เออรู้อยู่รู้อยู่ตื่นกันไว้ให้เนี่ยเออไม่มีเนี่ยเอามาได้ช่วยด้วย ตีหลอดแล้วเนี่ย โอ้วิ่ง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 ทุกคนไม่มีใครมาเลยเลยไม่ได้หลอดใช่ไหมโอ้ ดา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  มาครับผมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะเฮ้ย เตรียมกัน มาแล้วเว้ยหายตัวมาหาแล้วเพื่อนมาหาแล้วโอ้โห ก็ได้ไม่เล่นด้วยก็ได้เอา นี่เลยนี่เลยเอา เอาให้จบเอาให้จบ อืมจบจริงด้วยจบบ้านเราเอง เสียเงินไปหลายร้อยเลย
I'm totally at one with my panda parts.
เฮ้ยตรงกลาง ดืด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 โอ้เยอะแยะเลยตรงนี้เยอะแยะเลยเพื่อนเอ้ยเอาเลยเอามันเลยเอามันเลยไหนถูกต้องถูกต้องเริ่มไม่ถูกต้องแล้วผมซอยเจ็บซอยเจ็บซอยเจ็บมากซอยเจ็บมาก อืมเป็นแท้งก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยนี่ดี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  เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนไอ้ยโหยโหยโหยอะไรนี่อะไรนั่น อะไรนั่นอะไรนั่นวับวับวับ ล็อกหลบล็อกหลบแบบดิจิตอลนี่แหละต้องงี้เลย กลับบ้านก่อนครับผมไม่ไหว ยังตรึงยังตรึงกิ๊กตึงเปี้ยตึงเปี้ย ป้อมเราเสียไปจะหมดแล้วเนี่ย อืมอีกแล้วช้างเอ๋อโซโล่อีกแล้ว เนี่ยครับช้างเอ๋อโซโล่ตลอดเลย โดนอีกแล้วตอนแรกก็โดนล้วงใช่ไหมต่อหน้าต่อตา อันนี้ยืนโซโล่เดียวๆนี้ไม่มีใครกันนะต่อให้กันก็เอาไม่อยู่หรอกนะต้องเดินให้เป็น อืม ว่าทีมมันมีแต่ตัวเข้านะนะ
The only thing that matters is what you choose to be now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้เอาจริงดิมาแล้วเหรอพี่เหมือนตื้อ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 โอ้ยหมดหมดแล้วหมดหมด skill หมดนะ เออออกออก นี่ครับผมอ่ากอกระดูกครับผมมา เมื่อใช้ skill จะวิ่งเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
Can't stop.
กันบ้านไปก่อนครับผม คือป้อมจะจะไม่เหลืออยู่แล้วป้อมเขายังเหลือเยอะอยู่ อืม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 
Tell those musicians to start playing some action music.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโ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 ยไงดีครับผมตอนนี้เราก็มันรู้อยู่แหละว่าเราอยู่นี่ มันดักอยู่ตรงนู้นครับผมมีทั้งลิเลียแล้วก็ที่เราเห็นนะมีลิเลียกับชูนะครับผมเอสเตสอะไรเงี้ยน่าจะอยู่พุ่มนี้ไหมไม่มีมันอ้อมไปละกลับไปละแต่ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละมันต้องอ้อมนะนางไงอ้อมไปทางนู้นจริงด้วย ไม่ได้ warp ไงมันอ้อมไปทางนู้นอ้อมไปตรงกลางทางเออเราได้ครับผมแต่ว่าสังเออเราก็ไปแล้วเหมือนกัน <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้จัดจัดจัดเอ้าได้มาแล้วสักทีเถอะได้หลอดสักทีใช้โยโฮฮิว
Kung Fu chill riding up my
มีอะไรเพื่อนมีอะไรไม่หยอกเล่นนะหนีทำไมวะอู้หูเซ็งอะไรเงี้ย
them to justice.
พลังของแพนด้า
Your team
สถิตเหนือข้าทำลายเจ้าทิ้งนี่นี่
All I need to do is just get
พลังแห่งก๋วยเตี๋ยวสินะใช่ไหมพลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไงมึงเคยกินเป้าก๋วยเตี๋ยวอ่ะเฮ้ยอีอีอีเออนั่นแหละหมุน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 ล็อกกำแพงล็อกขนาดนี้แล้วเข้าเถอะพี่โหยตั้งนานนี่เออเออเออไม่ไหวแล้วเหลือเหลือนิดเดียวแล้วจะไม่ไหวไหมเนี่ยโอเคครับผมจบไหมจบไหมจบไหมจบเถอะโอ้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 อะไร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 จบแล้วจบเลยจบเลยเข้าเลยเออสุดยอดโอ้โห